สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับว่าเทพมนตรีปลง สังคมไทยไปไกลสุดกู่ บูชากายแก้วกากอยสัตว์ผสมหากินกลางคืนมารกึ่งอมนุษย์ เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายเทพมนตรีลิมปพยอมซึ่งเป็นนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์ และก็เป็นนักเทววิทยา เทพมนตรีได้โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก นะครับกรณีของครูกายแก้วซึ่งมีการอ้างว่าเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับ เทพมนตรีบอกว่าอย่างนี้ครับ จริงๆแล้วเนี่ยกายแก้วมาจากคำว่ากากอย แปลกแต่จริงนะครับที่มีคนหลงเชื่องมงายได้ขนาดนี้โดยที่ไม่เคยไปศึกษาหาความรู้ก่อนว่าจะเชื่อสิ่งใดจึงอาจจะกลายเป็นเหยื่อที่ถูกล่อลวงและก็ถูกมอมเมาเข้าสู่ความมีอคติต่อความเชื่อความดีในทางศาสนานะครับ กายแก้วเนี่ย อาจจะมีที่มาคือกากอยซึ่งเป็นสัตว์ผสมหากินตอนกลางคืน เป็นมารกึ่งอมนุษย์ มังกรที่ปกปักรักษาผู้คนตามความเชื่อของชาวยุโรปเป็นเครื่องประดับสถานที่ต่างๆบริเวณที่เรียกว่าปานารี ช่องรางน้ำทั้งในอังกฤษและก็ฝรั่งเศส แน่นอนละครับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดมหาราชของกัมพูชาในอดีต ไม่เกี่ยวเลยและย่อมไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยที่พยายามทำรูปลักษณ์ให้เป็นยักษาและมีปีกขึ้นมา ผมว่าอย่างนี้นะครับ ผมว่าสังคมไทยเนี่ยเราไปไกลกันสุดกู่แล้วนะครับ ไปเอาทุกอย่างมาบูชาแล้วก็ปะปนกันหมดโดยที่ไม่รู้เลยว่าอะไรคือเรื่องจริงนะครับ